ด้วยนะครับผมจะอยู่
ค่ะ
สาม วันใครที่อยากฟังเพลงแนว House นะฮะพี่ฟ้าใหม่เดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะอาจจะเห็นฝีมือผมบ้างจะเชิญมาเล่นอีกเวทีสีส้มนะครับ
นะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเวทีอ่ะต้องหอมอยู่เวทีนี้เวทีสีชมพูนะคะเวทีนี้จะอยู่ตรงแหลมบาลีไฮนะคะก็จะเต็มไปด้วยศิลปินชาวต่างชาติใครที่เป็นแฟนๆเพลงเกาหลี
ครับ
ได้พบกับพวกเขาแน่นอนค่ะเรามีศิลปินจากต่างชาติที่มาร่วมงานกับเราถึงหกประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนฮ่องกงฟิลิปปินส์มาเลเซียลาวแล้วก็ประเทศเกาหลีใต้ฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเพลงแบบแนวร็อกนะคะหรือว่าอยากจะสัมผัสกับ
อืม
The Star
ครับ
งานนี้ไม่พลาดเวทีสีชมพูแล้วก็ไปเจอกับต้นหอมด้วย
นะครับเอาละครับผมก็อธิบายไปคร่าวๆกับต้นหอมต้นหอมแล้วนะฮะว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเวทีไหนกันบ้างนะครับตอนนี้ผมอยากจะเรียนเชิญนะครับผมถ้าเกิดไม่มีพวกท่านเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
รับรองว่าไม่มีพัทยา International Music Festival แน่นอนนะครับ
ค่ะก็ถือว่าพวกท่านเป็นหัวเรือใหญ่เลยนะคะที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะจับมือกันสร้างมหกรรมดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคพื้นเอเชียนะคะเอาละค่ะ
ครับผม นะครับเดี๋ยวผมขอครับ
ในลำดับแรกเราก็ขออนุญาตนะคะขอเรียนเชิญทางฝ่ายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก่อนเลยคุณ
ทีมงานพร้อมนะฮะ ใช่แล้วครับคุณสุกรีนะฮะสิทธิวานิชครับผู้อำนวยการฝ่ายการเผยแพร่และประครับผม
ค่ะ แล้วก็นะคะเรียนเชิญโอ้ขวัญใจ หมอโอ๊คหมอโอ๊คหมอโอ๊คสวัสดีค่ะเสียงปรบมือหน่อย
สวัสดีครับผอ.เชิญเลยครับ
ค่ะพี่เล็กก็มอบเสื้อให้นะคะ ใสมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนต่อไปเลยนะครับคุณกิ่งเดอะสตาร์ครับ
พี่กิ้งเดอะสตาร์
เสียงปรบมือให้คุณกิ่งเดอะสตาร์ด้วยครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะได้ร่วมขึ้นบนเวทีกับเราด้วยนะคะอาพี่เล็กมอบเสื้อให้กับน้องกิ่งค่ะ
ครับ
เดอะสตาร์ไม่ได้มาคนเดียว
นะฮะเอาคุณดิว
มีน้องดิวเดอะสตาร์มาด้วย
ดิวเดอะสตาร์ นี่ก็เปลี่ยนทรงผมเหมือนกันนะฮะสวัสดีครับเชิญเลยครับ
มอบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คนต่อไปเลยนะครับคุณเป๊กผลิตโชคครับ คุณเป๊กผลิตโชคสวัสดีครับโอ้โห
เป็นคุณวิทยาค่ะมอบ เสื้อที่ระลึกนะคะให้กับเป๊ก
เป๊กมีหางเหรอครับ
มันเป็นแฟชั่น
อ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ตามมาด้วยอ๋อปองศักดิ์
นี่ผมชอบคนนี้มากคุณนี้ครับสวัสดีครับ
ฟังกันหรือยังคือเธอหรือ ยังมาฟังหรือยัง
เพราะมาก
อ่า
ขอบ
เพราะ
ไหมเพลงกันอุ้ยเพราะมาก
เพราะมากเพราะมาก
เออ
คุณเกษราก็เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะของ เอสเปรสโซ่ บี เที่ยวพัทยาค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านต่อไปนะครับ
ดิวดิวกับเป๊กดิวกับเป๊กสี่คนเลยค่ะ
คุณนนท์อินพุทธานนท์นะครับผู้จัดการทั่วไปจาก
แอะ จัดมา
True Corporation ครับ ตัวแทนจาก True High Speed Internet นะครับ
แล้วก็ True Online นะคะก็เป็นพี่เล็กค่ะมอบของที่ระลึกนะคะ
ครับผม
ให้กับคุณนนท์ค่ะ
มีคน request